อย่างที่บอกไปตอนต้นของรายการเรามีปลาทูก็สามารถทำน้ำพริกอร่อยๆทานได้แล้ววันนี้ตำรับนี้น้ำพริกของเราสองคนจะมาทำน้ำพริกปลาย่างกัน
อ๋อ ครับผม
ขั้นตอนการทำวันนี้เดี๋ยวนานาจะย่างของทั้งหมดให้และเทดดี้จะตำน้ำพริกโชว์
อืมยังไม่ทันตกลงกันเลยนะ
<laughs> ตกลงแล้ว
<laughs> อ่าโอเค
ขั้นตอนแรกของเราปลาทู
ครับผม
เจ้าประจำที่ซื้อมา นำมาย่าง
อืม
เหตุที่ย่างก่อนเพราะว่าต้องการให้ หอม
อ๋อมีกลิ่น
ใช่แล้วขั้นตอนต่อไป คั่วกระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกแต่ว่าวันนี้ไหนๆเราก็ย่างปลาแล้วเนาะใช้ด้วยกันเลย พริก เหลืองพริกแดง สีสันให้สวยงามเพิ่มเนื้อให้ข้นขึ้นเวลาตำน้ำพริกื
อ ม
พริกขี้หนูอันนี้แหละรสชาติเผ็ดร้อน โอเค หลังจาก พริกกระเทียมและปลาทูของเราย่างจนได้ที่แล้วเนี่ยนะคะ
ครับผม
นำเนื้อปลาทูมาพักทิ้งไว้ลอกแกะเอาแต่เนื้อ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพวกพริกกับกระเทียมปอกเปลือกออกนะคะใช้แต่เนื้อข้างในค่ะขั้นตอนแรกหอมแดงเผา
ครับผม
ลอกเปลือกออก โอ้ แรงดีไม่มีตก
ใช่ นี่ทั้งตำทั้งบดในเครื่องเดียวกัน
ใช่ใช่ ต่อไปกระเทียมค่ะ
กระเทียม โอ้โหไฟมาแล้วเนี่ยมาเบรก เฮ้ยโอ้ใส่กระเทียมแล้วมันโอเคขึ้นเยอะเลยนะ
มันเป็นเพจ ใส่พริกชี้ฟ้าแดง
ครับผม
พริกชี้ฟ้าเหลือง
อือหือ คือถ้าทำกินที่บ้านเนี่ยถามว่า ตำครกกับปั่นเนี่ยต่างกันมากไหม
ถามใคร
ถามเจ้นี่แหละ
ก็ถ้าปั่นก็สบายกว่าแต่แบบ
ใช่ไหมครับ
แต่ว่าคนไทยอ่ะคือมันเป็นภูมิปัญญาไงเทดดี้ เวลาเราตำเนี่ย
อุ้ยอันนี้รายการเราคนต่างชาติดูเยอะนะ
ใช่ถ้าอยู่บ้านแบบเวลาไม่พอปั่นเอาก็ได้
อื ม
แต่วิธีการตำเนี่ยมันจะเป็นการแบบเหมือนขยี้อ่ะเอาสมุนไพรไทยเนี่ยมันมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวถ้าเราแค่ปั่นเนี่ยปั่นมันเป็นเครื่องตัด มันจะตัดออกละเอียดหมดแต่ว่า พวกน้ำมันในสมุนไพรมันไม่ออกแต่อย่างเงี้ยเวลาตำอ่ะเราจะสังเกตว่าเวลาเราเคี้ยวอ่ะมันยังคงเป็นเนื้อเนื้ออยู่แล้วที่สำคัญกลิ่นก็จะหอมกว่า
แหม พูดซะเห็นภาพเลยอ่ะ
หอมกว่าการปั่นจริงๆนะแล้วการปั่นคือการบดจนละเอียดตักขึ้นมาก็ละเอียดไปหมดเลยแต่อันเนี้ยทุบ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 ทุกครั้งที่เฮดดี้ทุบลงไปเนี่ยน้ำมันอโรมาก็จะออก เนี่ยดูสิ เมื่อก่อนเนี่ยวิธีการเวลาเขาจะเลือกสะใภ้เข้าบ้าน
จริงเหรอฮะ
<laughs> เขาก็ต้องดูวิธีการตำน้ำพริก อันนี้เป็นหนึ่งในขั้นตอนการเลือกคู่ครองเลยนะ ดูไว้เผื่อไปบ้านคนไทยไงเท็ดดี้
ใช่ อ่าโอเค
ถ้าสมมติว่าแบบผู้หญิงคนไหนตำแบบแปะแปะแปะห้ามเอามาเป็นน้องสะใภ้ฉันนะ แบบนี้
แต่ตำพอตำน้ำพริกเสร็จเนี่ยเขามีข้อห้าม
<laughs> ละลายหน้าน้ำ <laughs> โอเคนะเริ่มเข้ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไป ส่วนผสมนี้จะเริ่มอันตรายนิดนึงแล้วเด็กน้อยต้องระวังนะคะพริกขี้หนู
ครับผม ครับ
เอามือป้อง โอเค คือปกติถ้าเกิดตำพริกขี้หนูอย่างเดียวที่ไม่ใช่พริกขี้หนูเผาอะนะ
ครับ
มันจะแบบกระเด็นง่าย คนไทยก็จะนิยมให้ใส่เกลือลงไปพร้อมกับพริก
อื ม
ตำแล้วมันจะได้ไม่กระเด็น แต่ว่าอันนี้ไม่กระเด็นหรอกเพราะว่าเรามีของหลายอย่างแล้ว ต่อไปหลังจากนั้นเนื้อปลาทูของเราที่ย่างแล้วแกะแล้ว
ครับผม
เอาแต่เนื้อ
ตอนแรกๆเนี่ยสากไม่ค่อยหนักเลยนะ ทำไมตอนนี้หนักจังเลย
<laughs> หนืดเหรอ
<laughs> อืมโอ๊ยพอใส่ปลาทูแล้วจะตำง่ายขึ้น ปรุงรส
ปรุงรส น้ำพริกเนี่ยจะมีรสหวาน
ครับผม
หน่อยนึง ขยี้เลย นั่นแหละ
โอเคนะ
จากนั้นนะคะ ใส่น้ำมะนาว
อื้อหือ โอ้โห ขออนุญาตใช้ช้อนนิดหนึ่ง
เนื้อปลาจะดูฟูขึ้นมาเลยเนาะหลังจากที่เติมพวกส่วนผสมน้ำลงไป น้ำปลาค่ะ จะใช้น้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวก็ได้ แต่ถ้าเป็นซีอิ๊วขาวเด็กสมบูรณ์เท่านั้นนะ ขั้นตอนต่อไปตัดรสเค็มค่ะ ใส่เกลือ
เกลือนิดนึง
ปกติน้ำพริกเนี่ยสังเกตว่าน้ำพริกได้ที่แล้วคือเอาผักจิ้มขึ้นมาแล้วอยู่ อันนี้จิ้มไม่ได้เลยมันข้นเกินไป
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เติมน้ำต้มสุกนะคะ ลงไปด้วย
อื้อหือ
ฟูขึ้นมาเลย
นี่ทำน้ำพริกนะไม่ใช่ทำปลาทูฟูเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชม น้ำพริกของเรา ได้ที่แล้วโอเครับประทานคู่กับผัก
จะเป็นผักสดผักต้มมีหมดเลย
โอเคครับ อ่ะตักใส่
นี่หน้าที่เราวันนี้
งานหนักหนักนะ อืม
เห็นไหม การตักเนี่ยเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะพี่
ใช่ใช่เป็นลูกรักบี้เลยนะ
เนียน
เรียบร้อยแล้ว
น้ำพริกปลาย่างตำรับมาตรฐานของเราสองคนจ้ะ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com